สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเป็นรีวิวบ้านชั้นครึ่งนะครับสไตล์ไทยประยุกต์นะครับหลังนี้ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นในเรื่องของการตกแต่งนะครับพวกเล่นเสาเล่นบัวนะครับรูปร่างรูปทรงก็เหมือนเคยครับ เป็นลักษณะของชั้นครึ่งนะครับแต่ว่าชั้นครึ่งตัวนี้จะมีลักษณะที่ ด้านหน้ากว้างเนี่ยเขาจะไม่ได้กว้างมากนะครับก็คือไม่ได้โชว์หน้าบ้านเต็มที่นะครับก็จะเหมาะสำหรับที่ดินที่เป็นลักษณะหน้าแคบแล้วลึกไปด้านหลังนะครับหรือว่าที่ดินที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรประมาณนี้นะครับมาดูรูปทรงนะครับนี่เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆบ้านนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าจะมีการตกแต่งในเรื่องของหินประดับเยอะนิดหนึ่งนะครับหลังนี้ ลักษณะหลังคานะครับก็จะเป็นลักษณะหลังคาทรงปั้นหยานะครับหลังคาทรงปั้นหยาข้อดีคือจะระบายน้ำลงนะครับรอบด้านแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยจะคล้ายกับเห็ดที่คุมตัวบ้านไว้นะครับพูดง่ายๆคือจะมีชายคาเนี่ย1 เมตรเนี่ยรอบตัวบ้านเลย ถ้าเป็นหลังคาปั้นหยานะครับคุณสมบัติเด่นก็คือบังแดดบังฝนกันฝนสาดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าลมแรงๆนะครับอันนี้หลังคาอะไรก็ไม่อยู่นะครับก็มีสาดบ้างนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างโมเดิร์นจั่วแล้วก็ปั้นหยานะครับเวลาฝนสาดอย่างเช่นระเบียงตรงเนี้ยนะครับยังมีชุดหลังคาที่มันยื่นออกมา1 เมตรนะครับเป็นชายคานะครับป้องกันฝนสาดอะไรได้อย่างดีเลยแต่ถ้าเป็นเพิงหมาแหงนนะครับมันก็จะแหงนขึ้นโอกาสที่ฝนสาดเข้ามาเนี่ยปริมาณน้ำก็จะเยอะกว่าหลังคาทรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวด้านในกันนะครับสำหรับหลังนี้นะครับจะฟังก์ชันด้านในนะครับจะมีแค่2ห้องนอนนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะครับรูปแบบการจัดแปลนก็คือชั้นล่าง เรียกว่าชั้นกลางก็ได้นะครับก็เพราะชั้นล่างจะเป็นส่วนของใต้ถุนที่จอดรถแล้วก็ห้องครัวชั้นกลางตรงนี้จะเป็นโถงห้องรับแขกนะครับซึ่งมีความกว้างมากเวลาใช้สอยจริงเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกโล่งกว้างนะครับเพราะว่าคือมันตั้งแต่ด้านหน้านะครับตั้งแต่ประตูทางเข้าจนถึงหลังบ้านเลยนะครับก็คือตรงนี้เราสามารถเปิดหน้าต่างด้านหลังเปิดประตูด้านหน้านี่คือลมสามารถพัดผ่านบริเวณห้องโถงนี้ได้แบบเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นห้องโถงนี้จะเย็นมากนะครับคือบางทีถ้าเราเปิดหน้าต่างนะครับหน้าต่างนี่มีทั้ง3ด้านนะครับด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังคือถ้าเปิดหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยลมนี่โฟแน่นอนฟันธงเรื่องห้องเย็นนะครับตรงห้องรับแขกตรงนี้นะครับส่วนฟังก์ชันด้านบนนะครับฟังก์ชันด้านบนก็จะมี2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับหรือว่าเราอยากจะทำเป็นห้องน้ำในตัวของห้องใดห้องหนึ่งก็ได้นะครับก็คือก็เลือกสักห้องหนึ่งนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งก็ลงมาใช้ห้องน้ำรวมด้านล่างก็ได้นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับสมมติเดินลงบันไดมาเลี้ยวซ้ายแป๊บหนึ่งถึงห้องน้ำแล้วครับก็ถือว่าสะดวกนะครับเพราะว่าโซนเนี่ยมันเป็นบ้านของเรานะครับเดินนิดนึงก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่เปิดโชว์ให้คนด้านนอกเขามองเห็นนะครับการใช้สอยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัวนะครับนี่คือชั้นบนนะครับเดี๋ยวมาดูชั้นล่างกัน ชั้นล่างนะครับชั้นล่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวเดี๋ยวผม สูงไปเลยห้องครัวทั้งหมดเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือถือว่าใหญ่มากนะครับมีที่สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ มีชุดเคาน์เตอร์ครัวนะครับ นี่เดี๋ยวผมตัดให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นมิติชัดเจน นี่ครับห้องครัว กว้างมากครับถ้าดูจากสเกลของขนาดห้องนะครับตั้งแต่โหไปเกินครึ่งห้องรับแขกอีกนะครับจากนี้เลยนะครับก่อนถึงบันไดนะครับแล้วก็ลึกไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวระยะเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขนาดห้องเท่าไหร่แต่ห้องครัวตรงนี้ถือว่ากว้างและใหญ่มากนะครับนี่คือแบบเพียงพอสำหรับแม่บ้านเลยบางทีคือจะเลือกแบบบ้านนี่ต้องสอบถามไปทางแม่บ้านนะครับว่าเขาต้องการห้องครัวที่ใหญ่ไหมเพราะว่าห้องครัวนี่เป็นหัวใจหลักของบ้านเลยนะครับบางทีแม่บ้านหรือพ่อบ้านนะครับคือส่วนใหญ่เวลานี้ใช้เวลาอยู่กับห้องครัวเนี่ยเยอะมากนะครับห้องรับแขกก็เอาไว้พักผ่อนห้องนอนก็ไว้สำหรับนอนนะครับแต่เช้าเย็นนี้ประกอบอาหารนี่โหถ้าห้องเล็กนี่อึดอัดแน่นอนนะครับถ้าห้องใหญ่ก็จะรู้สึกสบายๆในการทำอาหารนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถตรงนี้มีประตูเข้าห้องครัวนะครับประตูก็ออกแบบใหญ่มากนะครับเป็นกระจกเลยที่ออกแบบใหญ่ก็คือก็อย่างที่ผมอธิบายนะครับถ้าเกิดว่าเราประกอบอาหารหรือว่านั่งรับประทานอาหารคืออย่างใต้ถุนเนี่ยมันไม่สูงมากนะครับแต่เรามีช่องเปิดที่ช่วยระบายอากาศนะครับสมมติเราเปิดหน้าต่างเปิดประตูแล้วก็มาเปิดประตูส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะทำให้ลมเนี่ยสามารถพัดผ่านตรงนี้ ไปได้นะครับแล้วบอกเลยว่าตรงนี้เย็นแน่นอนนะครับเพราะว่าบริเวณใต้ถุนบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีความร้อนนะครับเพราะชั้นบนเนี่ยมันโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วก็เก็บความร้อนไว้ใต้หลังคานะครับกว่าจะผ่านพื้นชั้น2ลงมาถึงห้องครัวก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยใต้ถุนเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นกว่าห้องด้านบนนะครับไปดูกันต่อเรื่องของขนาดตัวบ้านนะครับตัวบ้านจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่9เมตรนะครับก็จะแบ่งเป็น3ช่วงเสาแต่ช่วงกลางก็จะแคบหน่อยนะครับอย่างของห้องนอนนี่มีความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับ ส่วนของห้องน้ำเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่เมตร 80นะครับแล้วก็ส่วนห้องโถงนะครับถ้าโถงนี้ต้องเอามารวมกันนะครับเมตร80กับ3เมตร20นะครับก็คือโถงตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับก็ถือว่ากว้างเลยนะครับส่วนความลึกนะครับห้องนอนแรกนะครับจะมีความลึกอยู่ที่4เมตรนะครับจะน้อยกว่าห้องนอนหลังนะครับเพราะว่าจะติดเรื่องของบันไดนะครับการเซตแปลนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับห้องหลังใหญ่กว่าถ้าเลือกห้องนี้เป็น master bedroom ก็สามารถย้ายประตูมาอยู่ห้องด้านหลังก็ได้นะครับหรือจะให้ประตูห้องน้ำมาอยู่ด้านหน้าก็ได้ส่วนห้องน้ำก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนนะครับห้องน้ำรวมก็จะไม่ได้แยกนะครับก็จะเป็นลักษณะของยืนอาบแล้วก็ชักโครกเปียกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับขนาดที่ดินก็เหมือนเคยครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับเตรียมที่ดินที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวบ้านนะครับให้แนวเขตที่ดินห่างจากผนังบ้านไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับเบื้องต้นเราจะกำหนดไว้ที่2เมตรนะครับเพราะว่า 1 การขออนุญาตปลูกสร้างนะครับถ้าผนังห่างจากเขตที่ดิน2เมตรนี่คือขออนุญาตได้โดยไม่ติดข้อกฎหมายไม่ติดพรบควบคุมอาคารเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกันพื้นที่ไว้นะครับรอบบ้าน2เมตรแต่จะมีด้านหน้านะครับผมจะกันแนะนำให้กันไว้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคือบ้านจะสวยเนี่ยก็ไม่ควรที่จะติดประตูรั้วหน้าบ้านนะครับคุณจะถอยห่างมาสักนิดนึงสัก3เมตร4เมตรนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับจะทำให้บ้านนี่ดูสวยนะครับเวลาที่ลงไปในที่ดินนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมในครอบครัวนะครับส่วนใหญ่เราก็จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ สรุปกันเลยนะครับดูด้านหลังนะครับตัวบ้าน9เมตรนะครับผมเส้นด้านข้างนะครับ2เมตรนะครับ2เมตร รวมกันแล้วไม่ควรน้อยกว่า13เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ กันไว้2เมตรนะครับด้านหน้าก็กันไว้สัก 3-4 เมตรนะครับเดี๋ยวคิดรวมกันไปเลยนะครับสรุปนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างไม่น้อยกว่า13เมตรส่วนความลึกนะครับผมกันไว้ตรงนี้น่าจะริมระเบียงถึงตรงนี้นะครับกันไว้ที่3เมตรนะครับถ้าวัดจากเสาก็จะเป็น4เมตรนะครับก็สรุปแล้วก็ความลึกไม่น้อยกว่า 13.5 นะครับเพราะว่าตัวบ้านอยู่ที่ 10.5 รวมระเบียงเป็น 11.5 หลัง2เมตรหน้า3เมตรรวมกันแล้ว 16.5 นะครับนี่คือขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะครับต่อไปเลยเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับสำหรับงบประมาณในการก่อสร้างหลังนี้นะครับผมจะประเมินออกมาเป็นตารางเมตรเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผู้รับเหมาเขาจะรับกันที่ตารางเมตรละ 12,000 บาทนะครับอาจจะถูกอาจจะแพงกว่านี้ก็ลองสอบถามไปทางผู้รับเหมาแล้วก็นำมาคูณกับตารางเมตรกันได้เลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะประเมินที่ตารางเมตรละ 12,000 นะครับหลังนี้ผมคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับชั้นบนชั้นล่างรวมที่จอดรถรวมระเบียงรวมบันไดนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่137 ตารางเมตรนะครับผมจะคูณ 12,000 บาทเลยนะครับ นี่คืองบประมาณก่อสร้างครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,644,000 บาทนะครับนี่คือตัวเลขกลมๆที่ประเมินต่อตารางเมตรที่ตารางเมตรละ 12,000 บาทนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมมีรูปภาพที่สร้างเสร็จนะครับหลังนี้ตัวที่สร้างเสร็จนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพอดีผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายภาพนะครับแล้วก็สอบถามไปทางลูกค้านะครับที่ก็ซื้อแบบไปสร้างนะครับเป็นบ้านของคุณตีนะครับสร้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนเรื่องงบประมาณบอกเลยไม่แพงครับอันนี้ปัจจัยอาจจะ1อยู่บุรีรัมย์นะครับค่าแรงอาจจะไม่ค่อยแพงเพราะว่าช่างเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุก็จะไม่แพงเพราะ1เขามีโรงโม่หินนะครับ2เขามีบ่อทรายนะครับเต็มไปหมดเลยแถวบุรีรัมย์ทรายจากแม่น้ำมูลนะครับทรายจากแม่น้ำนี่ดีมากเลยนะครับงบประมาณที่เคยสอบถามไปนะครับเบื้องต้นตอนแรกนะครับเขาเซ็นสัญญากับผู้รับเหมาอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านนะครับแต่ก็มีเพิ่มในหลายๆส่วนนะครับ ทั้งห้องเก็บของตรงบริเวณใต้ห้องรับแขกนะครับมันจะมีพื้นที่แบบโอ้โหแบบมหาศาลเลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็ต่อเติมใส่ประตูเข้าไปทำเป็นห้องเก็บของนะครับประตูก็จะใส่ด้านในนะครับตรงข้างบันไดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับ แล้วก็กลุ่มงานเคาน์เตอร์ครัวก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับรวมทั้งพื้นทั้งกระเบื้องอะไรต่างๆก็ดูดีนะครับส่วนเรื่องการตกแต่งอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือในแบบเนี่ยเราจะระบุเป็นพวกกลุ่มหินประดับนะครับหินทรายแต่ว่าตรงนี้เขาก็ประหยัดงบประมาณด้วยการใช้กระเบื้องลายหินนะครับเข้ามาแทนสีสันก็ดูสวยงามเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องดูระยะยาวอีกทีหนึ่งว่าคือถ้าเลือกเกรดกระเบื้องที่มันไม่ดีเนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องสีที่มันซีดเนี่ยมันตามมาแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าสีกระเบื้องมันซีดโดนแดดโดนอะไรเงี้ยมันแก้ยากเพราะว่าหนึ่งมันกลับมาทาสีใหม่ไม่ได้นะครับคือมันต้องปูใหม่อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นหินทรายอย่างเงี้ยเขาสีเขาจะไม่ซีดเพราะว่าเนื้อสีธรรมชาตินะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับถ้าใช้เป็นหินก็จะได้ texture ที่มันนูนเป็นผิวสัมผัสของหินแต่ถ้าใช้กระเบื้องก็เรียบๆแต่มองดูคล้ายกันนะครับก็จะประหยัดงบประมาณนะครับ นั้นก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าท่านชอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวมีภาพให้ชมครับส่วนเรื่องงบประมาณเนาะตอนแรกเซ็นสัญญาประมาณ 1.3 ล้านนะครับแต่ทำไปทำมามันก็มีส่วนต่างๆเพิ่มมานะครับตกไปก็น่าจะประมาณ 1.5 ล้านนะครับก็เกือบราคาประเมิน 1.6 ล้านเหมือนกันนะครับแต่โชคดีอย่างหนึ่งทำก่อนช่วงที่เหล็กราคาแพงนะครับก็คือช่วงเนี้ยช่วงโควิดนี่เหล็กแพงมากถ้าใครเลือกบ้านหลังนี้นะครับบางทีงบประมาณมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปหน่อยเพราะว่าเรื่องของเหล็กช่วงโควิดเนี่ยราคามันขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับ โอเค ไม่พูดมากแล้วครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปชม รีวิวบ้านที่สร้างเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมทักเข้ามานะครับ ถ้าถูกใจแบบก็สั่งซื้อแบบ หรือว่าสั่งออกแบบใหม่จากทางเพจแบบบ้านแสงตะวันก็ได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับผม เชิญชมได้เลยครับ